เป็นโอ้ยหันหน้าดิ ล็อกไหม
You know,
โหดจัด
one car, this guy.
นี่วันนี้บรรยากาศชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เชฟอยู่ที่โอทาวพาซาดีนานะครับ หันกันมา สวัสดีครับเชฟแจ็คสุภชัยนะครับ จากช่อง JackUSA วันนี้ พา vlog vlog เบาๆนะครับ วันนี้ที่โอทาวพาซาดีนามีงาน ferrari นะครับ เป็นงานโชว์ ferrari รุ่นเก่าๆอะไรพวกนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในเนื้องานกันดีกว่าว่า เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คิดว่าคนที่ชอบพวกรถเก่าๆ รถเอ่อซุปเปอร์คาร์อะไรพวกนี้น่าจะชอบไหมเดี๋ยวไปดูกันครับ จะทำอะไรดีวะวันนี้ ปรากฏว่าเพื่อนบอกว่า เฮ้ย วันนี้มีงานอีเวนต์ของ ferrari นี่ ทำไมไม่ไปดูนี่ไงเออเราก็เลยแบบว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นก็มาดูหน่อย จริงๆ วันนี้ฝนตกด้วยนะ ตอนแรกเข้าใจว่ามันน่าจะมีงานตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่าแต่ว่า นึกว่ามีงานตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นวันนี้เว้ย เดี๋ยวพาไปดูงานกันครับ Concorso Ferrari ที่โอทาวพาซาดีนานะครับ งานนี้เป็นงานโชว์รถ ferrari สุดอลังการที่จัดขึ้นทุกปีบนถนนโคโลราโดบูลวาร์ดครับ ใจกลางโอทาวพาซาดีนาคนรักรถซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะแฟน ferrari ต้องไม่พลาดครับ เพราะเขาเอารถรุ่นหายาก ตั้งแต่ยุคคลาสสิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ไปจนถึงรุ่นใหม่ล่าสุดมาจอดโชว์ให้ชมกันแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว โดยงานนี้นะครับจัดโดยกลุ่ม Ferrari Club of America ฝั่ง South West นะครับ ซึ่งปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ครบรอบ สามสิบ ปีของสโมสรพอดี ถือเป็นงานใหญ่ของวงการเลยทีเดียวครับ จริงๆ งานนี้เขาจัดขึ้นมาเกือบทุกปีนะ แต่ว่าเพิ่งหายหายไปช่วงที่เป็นโควิดนั่นแหละ เออ แล้วงานก็หายไปเลย เพิ่งกลับมาจัดอีกทีเมื่อ ปีนี้นะ น่าจะเป็นปีนี้แหละที่เพิ่งกลับมาจัดอีกรอบนึง นี่ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้โห แดงจัด
All right, we're gonna have you now the winner of the Striders is uh,
เป็นไงแดงฉานมาก
Sebastian, I think I've met you before. You met at the, at, uh, at the uh, Santa Monica Airport. You went with my buddy uh, his uh,
นี่ครับ อ่ะ
garage or something.
ฝนตกนี้เปิดประทุนได้ ด้วย
You're here for the Striders, and what, which car won?
เป็นไง
Tell us which car won.
คือถ้าเกิดเป็นสาย
The F forty,
เอ่อรถซุปเปอร์คาร์เนี่ย น่าจะรู้อะไรมากกว่าเชฟนะ
number thirty-three. Uh, number thirty-three, that would be Rick, the Prince of Peace.
แต่แบบ เออเอาเอาไปไม่ใช่ความสวยแล้ว
Oh, there you are! I know you! He's right here!
นี่ นี่ครับ อันนี้ก็ออกมาเป็นรุ่นใหม่ๆนะ เนี่ยจริงๆ เราอะ
Thank you very much, Sebastian.
ถ่าย <laughs> ถ่ายแม่งแต่สีแดงนี่สีดำนี่โคตรดุเลย อืม
The People's Choice Award. All right, come on up.
นี่ครับยาวๆไปนู่นเลย
East West.
เรามาดูไฮไลท์ของงานนี้กันดูดีกว่านะครับ เขาว่ากันว่าขบวนรถ ferrari นะ มีทั้งรุ่นเอ่อมีทั้งรุ่นคลาสสิกแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จอดเรียงรายกันเต็มท้องถนนโคโลราโดบูลวาร์ดเลยนะครับ มีทั้ง ferrari ในปีเอ่อรุ่นเก่านะครับ อย่างเอ่อเริ่มต้นจากปี หนึ่งเก้าห้าห้า เป็นถึงรุ่นไฮบริดก็มีนะอ่าหรือว่าเป็นรุ่น สองเก้าหก จี ที บี อ่านผิดอ่านถูกนะ เขาบอกกันว่าหายากมากและบางคันมีไม่กี่คันในโลกด้วยนะครับ มีการประกวด ferrari รุ่นเก่าๆด้วยนะ เปิดเฉพาะรถที่มีอายุมากกว่า สิบ ปีขึ้นไปครับ การตัดสินนะจะดูตามสภาพเดิมๆนะครับ ความสมบูรณ์แล้วก็ความสะอาดแม้กระทั่งใต้ท้องรถกันด้วยนะ เขาก็ตรวจด้วย มีกรรมการจากองค์กร ไอ เอ ซี พี เอฟ เอ มาตัดสินแบบจริงจังนะครับ ไม่ใช่งานหมูๆนะ งานนี้ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรนะ แล้วก็เขาว่ากันว่านะครับ งานนี้นะสามารถเข้าไปถ่ายรูปแบบใกล้ชิดได้กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าไม่มีรู้ว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เดินชมเนี่ยก็คือเดินเข้าไปขอเจ้าของรถถ่ายรูปได้เลยบางคนนะ เจ้าของรถเนี่ยสามารถเปิดฝากระโปรงรถให้ดูได้ด้วยนะ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวครับ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ เด็กๆเนี่ยตื่นตาตื่นใจแน่นอนครับ ได้ดูซุปเปอร์คาร์นะ แถมยังพาน้องๆหมาเนี่ยไปเดินได้ด้วยครับ จะบอกว่านี่คือไฮไลท์ของงานนะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันต่อกันเลยดีกว่าครับ Ferrari แต่จริงๆอ่ะใจชอบรถ Ferrari รุ่น
Beautiful.
เก่าๆอะไรพวกนี้นะ
Thank you very much, everybody.
เนี่ยมัน คลาสสิกดีอ่ะ
Oh, don't drop it. Watch your step going down. That's it. The last step's a doozy.
นี่
<laughs> We're not gonna get it, but watch your step coming down there.
ว้าว
All right, all right. Who's next?
นี่
Thank you, East West Bank. Send me my check.
คือมันจอดกันเป็นแบบเยอะนะ เป็นร้อยคันอ่ะ เออ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ในเซาเอ่อในลอสแอนเจลิสเหมือนกันนะครับงานเนี้ย
All right, uh, I'm gonna hand this over to you.
อายา
Okay, everybody, I just wanted to show you what we're doing this year for a trophy.
มี โมเดลด้วย
We wanted to do something real unique.
โอ้ยเราเอา แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ ย
A lot of your top car shows around the country, Pebble Beach, Amelia Island, they all do something unique with a car on it.
อ๋อ นี่แค่นี้ก็พอแล้วมะ
So we put together a unique, one-of-a-kind trophy.
น่ารัก
You can only win it here. It's not available. I wanted to thank Chad Woods, if Chad is here. I don't know where Chad went to, but Chad was able to get these cars made for us, and we put together something unique and beautiful.
นี่ครับโมเดลนี้ นะครับนี่นี่ ตามที่เขาบอกเลย นะ เป็น Ferrari ในปีหนึ่งเก้าแปดสอง
I hope you all appreciate it.
นะครับอ่าสามศูนย์ แปดจี
All right, there you go.
ที เอสไอ นะครับ
New trophy.
Magnum Style
Exciting, right? Now we're gonna start handing out the awards and give your testimony, correct?
Stallion นี่
All right, Reno
ราคาประมาณ หกหมื่น เหรียญนะ ครับเขาบอกถ้าเกิดเป็น
I do? You know how to read better than I do, so let's do it.
อ่า เป็นมือใหม่เอ้ ยเป็น
Reno
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อก่อนตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยหกหมื่นเหรียญราคาขึ้นนะ นี่
Especially the older ones and of course the newer ones.
ว้ายิ่ง
And uh, in
คือยิ่งเก่านี่ก็ยิ่งแพงนะหกหมื่นขึ้นมาประมาณสองเท่าอ่ะป๊าด
go to our first award,
ขึ้นมาประมาณสองเท่าแต่ว่ามันก็กี่ปีแล้วล่ะตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งเก้าเลยนะ
So era cars. We have one award,
หนึ่งเก้าแปดสอง
ninety-one points for
โหสามสิบกว่าปีแล้วมะเออ ขึ้นมาแบบสองเท่าตัว
Antonelli, we got we got more than one car this time.
โหด จัด นี่ตัวนี้เป็นตัวแข่งนี่เคยเห็นนี่เนี่ยให้ดูนะ
Congratulations.
เป็นไง น่าจะเป็นรถแข่งนะ โอ้ นี่ครับ โอ้โหโหดมาก จะบอกว่าทุกคน ไม่อยากเข้าไปใกล้นะรัศมี เนี่ย เป็นไง ว้าไม่มีความรู้อ่ะคุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของวะเนี่ยใส่ชุดรถแข่งเนี่ย อ่า โมเดล อะไรอะ Testarossa Tribute โอ้ปีหนึ่งเก้าห้าเก้าครับ ปีหนึ่งเก้าห้าเก้านะ ป๊าด นี่คือเป็นคุณปู่แหละเรายังไม่เกิดเลยอ่ะ สวย sorry นี่ครับ นี่คุณลุงน่าจะเป็นเจ้าของแหละนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะอันนี้สีเลือดหมู เชฟพามาดูบรรยากาศงาน มามาดูบรรยากาศงานนะครับคงไม่ได้มีมาอย่างนี้บ่อยๆนะครับ คันนี้ โมเดลเออเป็น Ferrari เอฟ สี่สิบ นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์อันนี้เกิดแล้วนี่พวกเราคงเกิดกันหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เจ๋งมากเนี่ย
หลังจากเกิด ไฟไหม้นะครับ eatonfire ที่เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับในร้านค้าแถวย่านโอทาวพาซาดีนาหลายร้านนะครับรวมถึงร้านมาม่าเอ็มซูชิของเชฟด้วยเนี่ยได้รับผลกระทบ หนัก บางคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนหายรายได้ตกนะครับร้าน ค้าหลายร้านนะครับลดคนแล้วก็ปิดกิจการก็มีนะ จะบอกว่างาน Concorso Ferrari เนี่ยพอกลับมาเนี่ยมันเหมือนจะเป็นตัวช่วยฟื้นคืนชีพให้กับย่านโอทาวพาซาดีนาของเราเลย งานนี้นะครับมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีคนมาเดินกว่าหมื่นคนเพราะว่าถนนโคโลราโดนะครับปิดทั้งเส้นคนเดินถ่ายรูปกับรถหรูทั้งวันแน่นอนเอาเป็นว่าเดินกันจนเหนื่อยอ่ะต้องมีแวะกินแวะดื่มแวะซื้อของกันบ้างร้านไหนอยู่แถวนั้นคือได้ผลประโยชน์กันไปเต็มๆอ่ะ นอกจากจะช่วยเพิ่มยอดขายแล้วนะครับ งานนี้ยังช่วย reset ภาพลักษณ์ของโอทาวพาซาดีนาด้วย จากที่คนเคยคิดว่าแถวนั้นไฟไหม้ร้านปิดกันไปหมดแน่นอน กลายเป็นว่าเฮ้ยร้านมันกลับมาเปิดแล้วนี่หว่าบรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยอ่ะว่ากันว่าอย่างนั้นนะ พูดง่ายๆคืองานนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นแค่งานที่เอาไว้สำหรับโชว์รถสวยๆนะ แต่มันเป็นช่วยปลุกชีวิตให้กับย่านนี้กลับคืนมาด้วย โดยเฉพาะกับร้านเล็กๆที่ยังสู้ต่อหลังจากไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็น concept model นะ Ferrari Pinin Pinin เหรอหนึ่งเก้าแปดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อา เกิดมาแป๊บเดียวก็มันมาแล้วเป็นอันนี้เป็นตัวโมเดลนะครับ เป็นตัวคอนเซปต์ ตามที่เขาบอกนะ ถ้าไม่ใช่อย่ามาว่ากันเด้อ อันนี้ก็อีกโฉม โอ้โห สวย
Class four, which is the early V eight, the Ferrari three oh eight.
เป็นไง
This is the fiftieth anniversary of the introduction of the three oh eight.
ว้าว
We're celebrating that today with the presence of the Magnum car that is actually a car that was used as a picture car in the television series.
โอ้ดูเบาะในดี แดง ฉะ แดงเลือด หมู คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดฝนไม่ตกเขาน่าจะเปิดแบบ ว่า
So we have a silver award winner.
เอ่อเปิดกระจกให้โชว์ด้านในได้นะ
We have John Curley in his nineteen eighty-four Quattrovalvole Spider,
คือ อ่ะเพิ่งเห็น อันนี้ด้วย นี่ด้วย
a silver award at ninety-four point five points.
นี่ไงเปิดแล้ว เราดู ว้าว แต่อันนี้ อันนี้ ferrari ไหมอืม แบตก็จะหมดละ โอ้ เราก็ลืมมามา นี่ครับ อันนี้คืออะไร นี่ไม่ใช่ ferrari มันเป็นแลนเขาบอกแลนเซีย นี่ดู
Man, you're wearing a sleeve in this weather.
เราเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย ว้าอย่างเจ๋ง
Okay,
ป้า
in his nineteen eighty-five Quattrovalvole Spider.
อันนี้เจ๋งมาก โอ้โหเอาเจ้าของนั่งอยู่ด้วย นี่ครับสวย
We have four winners in this class, beginning with a silver award,
เอาเป็นว่า เรามาดูรอบนี้นะครับ เอามาเพื่อเป็นแรง บันดาลใจกันแล้วกัน
ninety-four points for Chad Kugler in his nineteen ninety-five three forty-eight Spider.
นะครับ ถามว่าเราจะสามารถแตะต้องได้ไหมคันละเกือบสองแสนนี้ เชฟก็ขอบายนะ เออ ไม่รู้จะผ่อนเดือนเท่าไหร่ เออ นี่ดูว่าเป็นแรงบันดาลใจครับ กับคิดว่าก็อย่างน้อยก็เป็นแรงบันดาลใจให้เชฟด้วยเหมือนกันแหละว่า เออนี่แหละรางวัลของชีวิตถ้าเกิดเรามีโอกาสนะ แต่แบบ เจ๋งอ่ะ แม็กสวยมาก นี่ครับ อืม ไม่อยากรู้ อยากรู้ว่าแบบเวลา เอ่อ ถ้ามันสตาร์ทติดแล้วเนี่ย มันจะเสียงดังแค่ไหนนะ
For Rick Dunbar in his nineteen ninety-seven F three fifty-five Spider.
อันนี้ปีปีที่แล้วนะครับนี่ โมเดล สิบสอง Cilindri ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่ ดูแม็กซ์ก่อน นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ปี หนึ่งเก้าหกห้า โอ้ยก่อนเราเกิดอีก นี่ครับเป็นโมเดล สองเจ็ดห้า จี ที เอส เนี่ย เนี่ย ถ้ามีโอกาสแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย แค่นี้ก็พอแล้วครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องแรงมาก เอาแค่แบบ ขับเรารู้สึกภูมิใจอ่ะ เออ นี่ ferrari สองเจ็ดห้า นะครับ นี่ นี่สีขาวอยู่ข้างๆ แต่จริงๆอ่ะวินเขาเรียก vintage car อย่างเงี้ย เอาแค่นี้รักเลยเนี่ย สีเนี้ย นี่จอดเรียงกันเหมือนโชว์รูมเลยเหมือนตลาดปลา
We're gonna go into Banana Republic.
Oh, you are? But cosmetically. เนี่ยจะบอกว่าจะพยายามถ่ายรูปกับรถ sport car บ้าง เห็นไหม เราต้องมุมไหน เออเอามุมนี้มุมนี้ นี่เป็นไง โอ้โห ได้ได้บ้างละอ่ะโอเค พินบอลฟ้าเป็นไงครับเพื่อนๆหลังจากที่ดูบรรยากาศงานแสดงโชว์รถ ferrari นะครับทั้ง classic car แล้วก็รถคันใหม่ๆ ที่จัดขึ้นที่โอทาวพาซีนานะครับที่เมืองที่เชฟเปิดร้านซูชิอยู่นะครับงานนี้นะครับปิดถนนใจกลางโอทาวพาซีนาเลยแล้วก็เอารถ ferrari นะครับเป็นร้อยคันเพื่อเอามาโชว์กันงานนี้งานเดียวนะครับวันนี้วันเดียวเลยนะครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะจุใจกันบ้างนะทั้งหูสีสันตะการตามากแต่เอาจริงๆเชฟชอบ classic car มากๆนะแล้วก็สวยคิดว่าถ้าในอนาคตถ้าไม่เป็นอะไรไปก่อนนะหวังว่าจะมีสักคันนะครับก็งานกิจกรรมในวันนี้เนี่ยคิดว่าทาง city นะครับทำมาเพื่อที่จะดึงเอาคนเข้ามาดึงคนเข้ามาที่ดึงคนเข้ามาที่โอทาวพาซีนานะครับทำให้เศรษฐกิจแล้วก็ business ที่นี่คึกคืนคึกคักขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ก็หวังว่าจะจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะแต่ว่าเสียดายหน่อยวันนี้นะครับมีเขาเรียกว่าอะไรมีฝน โปรยปลายลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็เลยทำให้บรรยากาศดูอึมครึมนะไม่สดใสเท่าไหร่ แต่ก็ได้รับความนิยมสูงพอสมควรมีคนเข้ามานะครับ ก็ร้านเชฟก็มีความรู้สึกเหมือนคึกคักขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วร้านกาแฟก็คึกคัก พอตัวเลยนะครับ ก็หวังว่างานนี้จะนำคนกลับมาที่โอทาวพาซาดีนาได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ที่เข้ามาชมเชฟในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กระดิ่งแจ้งเตือนให้เชฟด้วย ก็เดี๋ยวจะได้มีโอกาสนะครับคราวหน้าจะทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ จะบอกว่า เหมือนกุอะไรว่าบุญมีแต่กำบังนะครับ เขาอุตส่าห์จัดงาน ferrari เพื่อดึงคนมาที่โอทาวพาซาดีนานะ แต่ก็ฝนตกทั้งๆที่พยากรณ์อากาศนะครับ ไม่มีแม้แต่ บอกว่าจะมีฝนแม้แต่นิดเดียวนะครับ แค่บรรยากาศอึมครึม แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าลองฝนตกมาเต็มเลย คือคนนะแทนที่จะมาเยอะกว่านี้นะครับ ก็มาได้เท่านี้แหละ ก็หวังว่าคนที่มางานนี้นะ ก็จะกระจายตัวไปกินอาหารตามร้านต่างๆบ้างนะครับ ก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันบ้างนะ เพราะว่า คิดว่าคนที่มางานนี้ก็คงเป็นคนมีตังค์ระดับหนึ่งเอาว่าเอาว่ากันว่านะ ก็หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาคลี่คลายเหมือนเดิมนะ แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเชฟคงจะได้รถ Ferrari Classic สักคันนะครับ เอาไว้เป็น ขวัญและกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะที่มาดูกัน สวัสดีครับ